จังหวัดเชียงใหม่ จัดประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 พร้อมร่วมกันวางมาตรการป้องกันและไขปัญหา วันที่ 9 ธันวาคม 2568 ที่ห้องปฏิบัติการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานร่วมกับพลโทชายแดง กฤษณสุวรรณ แม่ทัพน้อยที่ 3 โดยมีนายชัชวาล ปัญญา นายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเข้าร่วมประชุม โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการรวบรวมและสรุปข้อมูลภาพรวมการดำเนินงานของจังหวัดเชียงใหม่ ภายหลังรับฟังการรายงานการดำเนินงานตามภารกิจ และแนวทางปฏิบัติในปี 2569 จากทุกภาคส่วนแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมาย และมีข้อสั่งการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ดังนี้ 1. ควบคุมการเผาในพื้นที่ป่าอย่างเข้มงวด บังคับใช้กฎหมาย และจัดกำลังลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง ควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตร ส่งเสริมการนำเศษวัสดุทางการเกษตรไปแปรรูปแทนการเผา และตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการรัฐกรณีฝ่าฝืน 3. ให้ฝ่ายปกครองและท้องถิ่นเฝ้าระวังการเผาในชุมชน พร้อมสื่อสารให้ประชาชนรับรู้มาตรการอย่างทั่วถึง 4. ลดฝุ่นจากแหล่งกำเนิดต่างๆ เช่น การคมนาคม การก่อสร้าง และโรงงาน โดยการตรวจเข้มทั้งเรื่องควันดำและมลพิษ 5. จัดบริการดูแลสุขภาพประชาชน และเตรียมห้องปลอดฝุ่น หรือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับกลุ่มเสี่ยง 6. ประชาสัมพันธ์สถานการณ์และข้อกฎหมายผ่าน JC จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างการรับรู้ที่ถูกต้อง 7. หากสถานการณ์รุนแรงให้นายอำเภอใช้ระบบสั่งการแบบเบ็ดเสร็จ Single Command ควบคุมสถานการณ์ทันที 8. กำชับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยสูงสุดและ 9. ขอความร่วมมือทุกภาคส่วน สนับสนุนข้อมูลและทรัพยากรเพื่อการป้องกันไฟป่าและฝุ่นละอองอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ยังได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานทำงานเชิงรุกเข้าถึงพื้นที่เร็ว และดับไฟให้ทันเวลาตามนโยบาย เห็นไวเข้าถึงไวดับให้ไว โดยอาศัยชุมชนเป็นฐานสำคัญในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนารายงาน